สวัสดีกันอีกครั้งนะฮะกลับมาเกม Minecraft วันนี้จะมาแนะนำโซดเอ้ยเซิร์ฟเอ้ยผิดนะ วันนี้จะมาแนะนำเซิร์ฟแบบ เร็วๆนะฮะ ไม่ใช่ช้าๆโอเคนี่อยู่ในเมืองโกสันซิตี้นะฮะเป็นเมืองที่เพิ่งจะสร้างเสร็จเมื่อกี้ เมืองหรือ ไม่รู้เหมือนกันเริ่มสร้าง โอเคงั้นก็ แนะนำเซิร์ฟก็นี่ก็คือโกสันซิตี้ครับต่อไปก็จะเป็น spawn ของที่นี่กันนะครับ โอ้แรงมากเลย โอ้โหแรงมากเลยนะโอ้โหขออภัยความที่ คอมมันกากนะฮะโอเคนี่ก็คือ field item ของในเซิร์ฟกันนะฮะ โอ้เซิร์ฟนี้ไม่พอใจครับมีปืนด้วยครับเซิร์ฟนี้มีปืนแต่ เวลามันหน้า spawn ควรจะกรุณาดูให้ดีก่อนนะครับเพราะความ lag โคตรเยอะเลยฮะ โอ้ยโอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะแนะนำอีกหลายหลายที่นะโอ้แหลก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 ตรงนี้ก็คือทางไป DN กับ Ace Cap Item หมายถึงอะไรวะ อ๋อ Up Item เข้าใจแล้วครับโอเค เฮ้ย เจ็บนะครับแต่ไม่เป็นไรนะในเซิร์ฟตกไม่เป็นไรตรงนี้คือ ที่ตกปลานะครับที่ตกปลาของทางเซิร์ฟเขานะอะไรเพียงคุณ อย่าตกปลาเราขายแค่99 บาทเท่านั้นหมายถึงอะไรครับเนี่ยงง โอเคครับตรงนี้ก็ แนะนำการ ต่อไปนะ เซิร์ฟนี้เดี๋ยวผมจะให้ IP ไว้ข้างล่างนะฮะ เซิร์ฟนี้ก็ง่ายๆครับแบบ เข้ามานี่โหแบบ คุณต้องตะลึงตาแต่แม่ง lag โอ้ lag ชิบหายเข้ามาหน้าเซิร์ฟหน้าเซิร์ฟทีไรนี่ lag มากนะโอ้โห หน้าเซิร์ฟแสดงว่าคนเยอะนะโอ้โหคนเยอะในห้องมากโอเคฮะ ตรงนี้ก็คือที่อัปเกรดต่างๆนะและส่วนตรงนี้ ไม่รู้ทำอะไรนะรู้สึกจะเป็นบ้าน GM นะฮะโอ้โหแม่งอยากเข้าอ่ะ และคุณจะมองไปเห็นข้างล่างปุ๊บ คุณจะเห็นแบบไม่โหลด เฮีย แสดงเน็ตยังกากอยู่นะแบบไม่โหลด no โอเคครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปแนะนำประตูวาร์ปนะฮะ ส่วนประตูวาร์ปนะเดินขึ้นมา ทางบันไดแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วจะเจอบันไดต่อแล้วก็ขึ้นมาทางนี้แล้วจะบอกว่า วัด อะไรวูดอ อะไรนะงงว่ะยี่แม่ง โอเคผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะฮะโอเค นี่คือ ATM ของทางเซิร์ฟนะฮะเป็น ทำไงทำไมถึงเป็น ATM ครับเช็คตังค์ครับ กด M กดทับ M M O N E มานะเป็นการของทางเซิร์ฟฮะ มีอยู่ 1,500 ใช่ไหมครับ1,500 หนึ่งเอ้ย 1,548 บาทนะฮะแล้วก็ลองเข้าไปนะ เขียนอะไรไม่รู้นะแล้วกดปุ่มไหนก็ปุ่มหนึ่งก็ได้นะฮะ ปุ๊บแล้วมาดูเช็คตังค์อีกทีครับ นี่ครับมันจะเพิ่มมาอีก9 บาทนะโอเคที่จุดประตูวาร์ปต่างๆนะโอเคงั้นเดี๋ยว part หน้าค่อยมาแนะนำประตูวาร์ปกันนะวันนี้ของ bye see you again นะฮะบ๊ายบาย